สว่าง
รับคลื่นพลังงานแห่งอควาเรียส คู่มือการอัปเกรดจิตวิญญาณในยุคแห่งการตื่นรู้
ปล่อยทุกข์สู่การตื่นรู้อันยิ่งใหญ่ การตื่นรู้คือเข็มสั้นนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งการรู้ตื่นจากภายใน แอดมินขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทสนทนาที่สำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับช่วงเวลาที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ณขณะนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ เราจะมาขยายจักรวาลของความเข้าใจในปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เคยไหมครับที่ในช่วงที่ผ่านมานี้ท่านตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าโลกทั้งใบและที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเองกำลังถูกรีเซ็ตใหม่อย่างรุนแรง มันเป็นความรู้สึกเหมือนโครงสร้างเก่าๆ ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในสังคมกำลังพังทลายลงรอบตัว ขณะที่บางสิ่งบางอย่างที่ใหม่ทรงพลังและน่าทึ่งยังไม่เคยปรากฏมาก่อนกำลังก่อตัวขึ้นจากภายในตัวของเรา หากท่านกำลังรู้สึกเช่นนั้น ท่านไม่ได้กำลังจินตนาการไปเองครับ ท่านกำลังสัมผัสกับชีพจรของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ได้อย่างแม่นยำที่สุด นี่ไม่ใช่จุดจบของโลก แต่มันคือจุดจบของยุคแห่งมีน Age of Pisces ยุคที่ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งภาพลวงตา การมองหาผู้ชี้นำจากภายนอก และการหลงลืมในพลังอำนาจที่แท้จริงของตนเอง และบัดนี้รุ่งอรุณของยุคแห่งกุม Age of Aquarius ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเต็มตัว มันคือยุคแห่งสัจธรรม การหยั่งรู้ด้วยตนเอง และอธิปไตยทางจิตวิญญาณ ซึ่งหมายความว่านับจากนี้เป็นต้นไป ความไม่รู้บนดาวเคราะห์ดวงนี้ คือทางเลือกไม่ใช่ชะตากรรมอีกต่อไป คลื่นพลังงานแห่งการปลุกให้ตื่น เกิดอะไรขึ้นกับเรา สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ คือคลื่นพลังงานความถี่สูง และแสงสว่างจากใจกลางกาแล็กซี่ และจากดวงอาทิตย์ของเรา ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามายังโลกอย่างไม่หยุดยั้ง พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่พลังงานที่ว่างเปล่า แต่บรรจุด้วยโค้ดแสง หรือข้อมูลใหม่ๆ ที่มาเพื่อช่วยปลุกตัวตนที่แท้จริงของเราให้ตื่นขึ้น พลังงานเหล่านี้กำลังก่อให้เกิดความปั่นป่วน เพื่อชำระล้างทุกสิ่งที่ไม่ได้สอดคล้องกับการวิวัฒนาการของโลกและมวลมนุษยชาติ และในขณะเดียวกัน มันก็กำลังกระตุ้นให้เราแต่ละคนต้องหันกลับมาตระหนักรู้ในตนเองอย่างแท้จริง วงจรการตื่นรู้ในมิติที่ห้านี้กำลังปลุกแง่คิดที่ซ่อนเร้นของตัวตนเราให้ตื่นขึ้น มันกำลังมอบพลังให้เราแต่ละคนได้ขยายตัวตนสู่พลังอำนาจของปัจเจก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลนี้เองที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อตาข่ายพลังงานของส่วนรวมหรือ Collective Grid มันคือกระบวนการละลายความหนาแน่นทางพลังงานเก่าๆ เช่น อุปสรรคทางอารมณ์ที่ถูกกดทับ วงจรกรรมที่ผูกมัด และรูปแบบความสัมพันธ์ที่หมดอายุขัยแล้ว ในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่ศูนย์กลางหัวใจ ในร่างกายทางอารมณ์ และในกระบวนทัศน์ทางความคิดอย่างรุนแรง พลังงานคอสมิกเหล่านี้กำลังสื่อสารโดยตรงกับเซลล์ เส้นประสาท และ ดี เอ็น เอ ของเรา เหมือนกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับคอมพิวเตอร์ชีวภาพของเรา ซึ่งบางครั้งอาจเป็นเรื่องท้าทายให้กับจิตใจในระดับปกติที่จะทำความเข้าใจและปรับตัวตามได้ทัน
อาการทางกายและใจ เมื่อร่างกายกำลังอัปเกรด การเปลี่ยนแปลงทางพลังงานที่เข้มข้นเหล่านี้ อาจทำให้ท่านรู้สึกทั้งมีพลังอย่างท่วมท้น และเหนื่อยล้าอย่างสุดขีดในเวลาเดียวกัน นี่คืออาการที่ปกติอย่างยิ่งในกระบวนการนี้ครับ จิตสำนึกในร่างกายมนุษย์กำลังขยายตัวและเติบโต ผ่านการอัปเกรดเหล่านี้ พวกเราหลายคนกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่เวอร์ชันที่แท้จริงของตนเอง ท่านอาจจะกำลังรู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลงที่หัวใจ อาจมีอาการใจสั่น รู้สึกเหมือนมีพลังงานวิ่งวนที่หน้าอก นี่คือสัญญาณว่าศูนย์กลางแห่งรักของคุณกำลังถูกเปิดใช้งานและขยายตัว ความเหนื่อยล้าที่อธิบายไม่ได้ ร่างกายกำลังใช้พลังงานมหาศาลในการปรับโครงสร้างระดับเซลล์และ ดี เอ็น เอ เพื่อให้สามารถรองรับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นได้ ความฝันที่ชัดเจนและแปลกประหลาด จิตใต้สำนึกกำลังประมวลผลและปลดปล่อยข้อมูลเก่าๆ ในขณะที่รับเอาข้อมูลใหม่ๆเข้ามา การดำรงอยู่อย่างมีเจตจำนงและมีสติในช่วงเวลานี้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ ประตูสิงโตและการถือกำเนิดใหม่ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ถูกเร่งให้เข้มข้นขึ้นอย่างมหาศาล ในช่วงประตูสิงโตที่เพิ่งผ่านพ้นไปครับ แม้ว่าประตูจะปิดลงไปแล้ว แต่คลื่นพลังงานที่ส่งมานั้นยังคงทำงาน และอยู่ในช่วงของการหลอมรวมหรือ Integration อย่างต่อเนื่อง พวกเราหลายคนได้ต่อสู้ดิ้นรนผ่านการทำงานกับเงาภายในร่างมนุษย์มาอย่างหนักหน่วง และบัดนี้ช่วงเวลาแห่งการถือกำเนิดใหม่ได้มาถึงแล้ว มันคือตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง จงขยายตัวตนในโอกาสแห่งโลกใหม่นี้ เพื่อให้กำเนิดตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในระหว่างขั้นตอนแห่งการเปลี่ยนรูปนี้ ดวงวิญญาณได้สลัดทิ้งแง่มุมเก่าๆที่ไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดอีกต่อไป และกำลังบ่มเพาะดวงวิญญาณใหม่ที่เต็มไปด้วยคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ จงไว้วางใจว่า ตัวตนใหม่นี้จะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง มีวุฒิภาวะและทรงพลังเมื่อเวลาผ่านไป การยอมรับการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการยกระดับ จงเปิดตัวเองรับประสบการณ์ใหม่ๆ การลงทุนในตัวเองแบบใหม่ๆ และความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับคลื่นความถี่ใหม่ของคุณ
การเดินทางสู่ความเป็นนายเหนือตนเอง ไม่สำคัญว่าเราจะนิยามตัวเองว่าอยู่ในขั้นตอนไหนของการยกระดับหรือการตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้แต่ละคนกำลังได้รับความกล้าหาญจากภายใน และก้าวเข้าสู่ระยะต่อไปของการเดินทางของตนเอง หลายคนกำลังก้าวเข้าสู่พลังแห่งการตื่นรู้ที่แท้จริงของตนเป็นครั้งแรก คนอื่นๆกำลังก้าวเข้าสู่การรับใช้หรือ Service ในรูปแบบใหม่ๆ และคนอื่นๆกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นนายเหนือตนเองหรือ Self Mastery เราแต่ละคนกำลังเคลื่อนไปสู่เวอร์ชั่นที่สูงขึ้นและใหม่กว่าของตนเอง ในช่วงเวลานี้ หลายคนได้พัฒนาความกล้าหาญภายในที่จำเป็นในการรวบรวมพลังงาน และความแข็งแกร่งเพื่อก้าวกระโดดเข้าสู่การเปลี่ยนรูปและการเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งนี้ ประสาทสัมผัสจะเฉียบคมขึ้น ส่งผลให้เกิดการเชื่อมต่อกับความรักจากแหล่งกำเนิดได้ง่ายขึ้น ความเข้าใจในชีวิตจะสูงขึ้นและเข้มข้นขึ้น และในแต่ละวันที่ผ่านไป สิ่งนี้จะยิ่งเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆครับ เหล่าผู้ตื่นรู้บนดาวเคราะห์โลกกำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้ง และจากจุดนี้เป็นต้นไป สิ่งต่างๆจะเริ่มชัดเจนขึ้นมาก พวกเราหลายคนจะเริ่มเข้าใจอย่างแม่นยำในไม่ช้าว่าต้องลงมือทำอะไร และต้องไปที่ไหนต่อ นี่คือช่วงเวลาที่ทรงอิทธิพล ที่ผู้ตื่นรู้จำนวนมากจะก้าวข้ามขีดจำกัดที่ผู้อื่นได้กำหนดไว้ พวกเขาจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากข้อจำกัดอีกมากมายทั้งภายในและภายนอก อธิปไตยทางจิตวิญญาณและพลังแห่งหัวใจ การแสดงออกอย่างมีอำนาจอธิปไตยหรือ sovereignty คือการเลือกเส้นทางที่สูงกว่าในชีวิต มันหมายถึงการตระหนักในสิทธิโดยกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง ที่จะเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิต และปฏิเสธที่จะยอมมอบพลังภายในให้แก่ผู้อื่น หรือสถานการณ์ภายนอกอีกต่อไป ในช่วงเวลานี้ เหล่าผู้ตื่นรู้กำลังปกป้องพลังงานของตนเองโดยการหลีกเลี่ยงที่จะดูดซับความสับสนวุ่นวาย พลังงานลบ และกากพลังงานจากผู้อื่นและจากส่วนรวม พวกเขาเคารพในเจตนาเสรีและการเดินทางของทุกคน และหันมาให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่สนามพลังงานของตนเอง หลายคนอาจรู้สึกโดดเดี่ยวในบางครั้ง แต่ความสันโดษคือขั้นตอนที่จำเป็นในการยกระดับ มันคือความนิ่งและความเงียบ ที่นั้นเสียงของตัวตนภายในสามารถถูกได้ยินและจดจำได้ และจงรู้ไว้เสมอว่ามีทีมแห่งแสงสว่าง และกองทัพแห่งผู้ช่วยเหลือที่สูงกว่า คอยยืนอยู่เคียงข้าง มอบความรัก บ่มเพาะ สนับสนุน และเฉลิมฉลองให้เราอยู่เสมอ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคุณคือพื้นที่แห่งแสงสว่างภายในหัวใจ ในพื้นที่นี้คุณจะได้พบกับความสงบสุขและความพึงพอใจ หัวใจของคุณจะเปิดเผยความจริง มันจะสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ และมันจะนำทางคุณด้วยสัญชาตญาณอันแม่นยำ ขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับโลกภายในของคุณ คุณก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับการสร้างสรรค์ทั้งหมด ท่ามกลางความโกลาหลและความบิดเบือนที่รับรู้ได้ คือแผนการที่สมบูรณ์แบบและระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลกำลังทำงานอยู่ รุ่งอรุณใหม่แห่งยุค Aquarius กำลังเรียกร้องให้เราปลดปล่อยโซ่ตรวนของความเป็นทาสที่ยึดถือมาอย่างยาวนาน และขยายตัวสู่การดำรงอยู่อันศักดิ์สิทธิ์ในหลายมิติบนโลกที่กำลังยกระดับใบนี้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนนักรบแห่งแสงสว่าง คุณกำลังเผชิญกับคลื่นพลังแห่งการยกระดับนี้ในรูปแบบใด และมีบทเรียนหรือสัญญาณใดที่ปรากฏชัดที่สุดในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ มาแบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจและยืนยันซึ่งกันและกันบนเส้นทางที่ยิ่งใหญ่นี้กันนะครับ
รับฟังจบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ และก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอใช้เวลาตรงนี้ เพื่อจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ สำหรับทุกการรับฟัง ทุกการติดตาม และทุกการสนับสนุนที่มอบให้แก่กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการกดสมัครสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือการสนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆ โดยที่ผมอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นใคร ทุกอย่างมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ย มันมีความหมายและเดินทางไปถึงใจของเพื่อนๆ และเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมอยากจะค้นคว้าและสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป เพื่อให้เราได้เติบโตไปพร้อมกันในบ้านหลังนี้ Fifth Element ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Lightworkers